กิ่งไม้โดนพายุ พัดหัก ตอนนี้กลายเป็นไม้แห้ง ห้อยอยู่ก็อันตราย ตอนนี้ ต้องใช้รถกระเช้ามา ตัด แต่งลง เพื่อความปลอดภัยของทุกคนที่จะเข้ามากราบสักการะพุทธสถานวัดโป่งชัย ต้องขอ อนุโมทนาบุญกับนายกเทศมนตรีตำบลบ้านสา คุณนพนนท์จุรินโท ผู้ใหญ่บัณฑิตจันยอดผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หก ผู้ใหญ่แก้วสวัสดีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าทท วินัยสายแปลงสมาชิกเทศบาลตำบลบ้านสา และคณะ ศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมด้วยช่วยกันตัด ก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญนี้จง เป็นพลังปัจจัย หนุนนำค้ำชูให้อยู่ดีมีสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยคิดสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ
ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ย ของอย่างนั้นเลยเนาะ